เป็นระยะเวลาหลายปีที่อุตสาหกรรมแฟชั่นต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะยุค Digital Disruption ที่เราอาจจะได้ยินกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน รวมถึงล่าสุดจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่กระทบธุรกิจในทุกภาคส่วน เช่นเดียวกับแบรนด์แฟชั่นไทยที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ตั้งแต่เรื่องยอดขาย สายพานการผลิต ความเชื่อมั่นของลูกค้า การรับมือ และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ สำหรับ Poem แบรนด์เสื้อผ้าที่หลายคนรู้จักดี และขึ้นชื่อในเรื่องของเสื้อผ้าที่ได้แนวคิดมาจากกูตู มากกว่าการเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นรันเวย์ และแน่นอนเวลาเช่นนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งในหลายแบรนด์ที่ได้รับผลกระทบจากเจ้าไวรัส ที่เข้ามาซ้ำเติมบาดแผลของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พูดได้เลยว่าเราเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เราเป็นเสื้อผ้าก็จริง แต่เราไม่ใช่ปัจจัยสี่ ประโยคแรกที่คุณฌอน ชวนนท์ ไคศิริ ผู้ก่อตั้งแบรนด์และผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ Poem ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง The Standard เมื่อได้มีการถามถึงสถานการณ์ที่แบรนด์เจอในช่วงวิกฤตโควิด-19 ความน่าสนใจของแบรนด์ Poem อยู่ที่เราจะได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์ในเรื่องของชุดสั่งตัด ไม่ว่าจะเป็นชุดเจ้าสาว ชุดออกงานกลางคืน ที่ต้องเข้ามาวัดตัวโดยเฉพาะ จนมีวลีฮิตที่ว่าขึ้นยานแม่ต้อง wear Poem ทาง The Standard ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับผลกระทบในส่วนนี้ เพราะนี่คือภาพจำของแบรนด์ และคำตอบที่ได้จากคุณฌอนกลับผิดคาดไปจากที่คิด คุณฌอนได้กล่าวว่าในส่วนของธุรกิจมีเสื้อผ้า Ready to Wear ไปประมาณ 80-90% ออกมาตามซีซั่นมากกว่าสั่งตัด และที่กระทบมากที่สุดก็น่าจะเป็นฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่ง Custom Made ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าสาว หรือคนที่ใส่ไปงานที่แพลนล่วงหน้าเป็นปีหรือ 2 ปี อาจจะมีกระทบบ้างแต่ถือว่าน้อย เพราะว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยแต่งงาน ดังนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่โมเดลธุรกิจแบบ Made to Order แต่กลับกลายเป็นเรื่องของเสื้อผ้าบนราวที่ผลิตมาพร้อมขายหน้าร้าน ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากยอดขายที่ลดไปประมาณ 60-70% เลยก็ว่าได้ เช่นเดียวกับเรื่องของสายพานการผลิตทั้งเรื่องวัตถุดิบอย่างผ้าที่ต้องพึ่งพาประเทศต้นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าอินเดีย จึงเป็นอีกหนึ่งในเรื่องสำคัญที่ทำให้เรื่องโปรดักชันดำเนินต่อไปได้ การปรับตัวครั้งล่าสุดของแบรนด์เริ่มขึ้นเมื่อปี 2018 คุณชอนเผยว่าได้เตรียมการปล่อยเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซไว้เพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เมื่อลูกค้าเริ่มมาหน้าร้านน้อยลง ช่องทางออนไลน์จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวต่อไปที่แบรนด์จะต้องปรับตัว ถึงอย่างไรก็ตาม แผนนี้ก็ไม่ได้เป็นอาวุธลับเพื่อมาต่อกรกับไวรัสโคโรนาโดยเฉพาะ มันเป็นกลยุทธ์ของธุรกิจในโลกแฟชั่นมาสักพักแล้ว แต่สำหรับดีไซเนอร์ไทยน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกดิจิทัล เพราะทุกวันนี้คนแทบจะไม่มาหน้าร้านมาเดินซื้อถือของเหมือนเมื่อก่อน สำหรับเรื่องโควิด-19 มันก็ต้องมีโปรโมชั่นออกมากระตุ้นการซื้อมากขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวของการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ทำให้ในปีนี้ แบรนด์ต้องพับเก็บการออกคอลเลกชันตามฤดูกาลโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงทำให้แบรนด์ต้องกลับมาทำการบ้านใหม่ ซึ่งคุณชอนเรียกมันว่า Post COVID Plan ว่าจะต้องทำอย่างไรหลังสถานการณ์คลี่คลาย เพราะตามที่เขากล่าวตั้งแต่ต้น เมื่อแฟชั่นเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ซึ่งกลยุทธ์ของคุณชอนก็คือ ลูกค้าจะต้องมองว่า Poem คือเสื้อผ้าที่คุ้มค่าการลงทุน เมื่อเขาซื้อชุดเราไปในวันนี้ เขาจะต้องใส่ได้ 5-10 ปี ซึ่งเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราคิดไว้ในช่วง 6-8 ปีที่ผ่านมา ให้แบรนด์มีจุดเด่นในเรื่องของ Timeless Design เมื่อคุณซื้อสูทของ Poem ไป อาจจะลงทุนชุดหนึ่งราคา 20,000 ถึง 25,000 บาท แต่จะต้องใส่ได้จริงๆ ทุกๆ โอกาส ให้คนรู้สึกว่ามันเป็น investment price ที่อยู่ได้นานมากกว่าใส่แค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งก็เก็บใส่กล่องแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่แบรนด์ Poem แบรนด์เดียวที่ใช้กลยุทธ์ขายเสื้อผ้าผ่านช่องทางออนไลน์ และการปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าแฟชั่นที่สามารถใส่ได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคา เพื่อให้แบรนด์นั้นอยู่รอด ร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆ เองก็ยังปรับเปลี่ยนมาใช้กลยุทธ์นี้เหมือนกัน โดยหันมาขายผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Facebook หรือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์อย่าง Shopee Lazada ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก และมีการไลฟ์สดกันมากขึ้น เพื่อให้กลุ่มลูกค้าหลากหลายกลุ่มสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น ในสถานการณ์ที่มีมาตรการการกักตัวเช่นนี้ การแข่งขันในสนามแฟชั่นที่แต่ละวันทุกแบรนด์ต่างผลิตเสื้อผ้ามาอย่างน้อย 4 ครั้งต่อปี นี่จึงเป็นอีกทางเลือกให้เราในฐานะผู้บริโภค ได้ตัดสินใจเลือกซื้ออย่างมีสติที่สุด ท่ามกลางเศรษฐกิจที่เชื่อใจไม่ได้ พอๆ กับรายการพยากรณ์อากาศ และโรคระบาดที่ทำให้หลายอย่างหยุดนิ่ง โอกาสนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่แบรนด์ต้องกลับมาทบทวนการดำเนินธุรกิจ เช่นเดียวกับที่ Poem ทำอยู่เพื่อให้เราต้องอยู่รอดต่อไป
I do. Baby, can't you see what you do to me? I just can't resist you.